ที่จะตะที่โยสะสมบุญไว้ ก็จะนำความสุขมา ญาติโยมที่ได้ ได้กับ
อ่าครับก็ ชัดเจนดี มีผู้ร่วมบริจาคนะครับก็คุณรักธนกิจพร้อมด้วยครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณวาสนาธนกิจห้าร้อยบาทคุณวิบูลย์บันเทิงหันษาและครอบครัว สองพัน บาทคุณสมชัยบันเทิงเกษาและครอบครัว หนึ่งพัน บาท คุณ จบนะครับ ยาทัศน์ดำรงครอบครัวห้าร้อยบาทคุณแม่น้อยสีแก้วทองศรีห้าสิบบาทป้านางแก้วทองปาหนึ่งร้อยบาท คุณทวีคุณทองคำธนิกรนะครับครอบครัวห้าร้อยบาท นายเข็มอินทบุรีหนึ่งร้อยบาทคุณนงชันอินทบุรีสองร้อยบาท ป้าจันแก้วราชฤทธิ์หนึ่งร้อยบาทคุณจันทราสาวแสงทองหนึ่งร้อยบาทคุณสนิทวัฒนาหนึ่งร้อยบาท คุณศรีเลิศอนุสรณ์ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ ถือว่าป่า หนูของกฐินนะครับ ก็มีน้อยบ้านพระธาตุจอมปิง แล้วก็บ้านจอมปิงมาด้วยกันนะครับ ทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ในคุณนะครับ ในพื้นที่ ผู้ที่จะ ยา ใจประธานคือคุณประภากร เสียง นะครับ แล้วก็ไป พระสงฆ์ คุณ ทีม ไทยวันนี้นะครับคุณจุ๋มวิษณุสิทธิไพบูลย์ คุณนัทวิสุทธิ์สิทธิไพบูลย์อาจารย์สมศรีสุนทรีนะครับคุณสมชัยบันเทิงเกษาของคุณทองคำบันเทิงเกษาเจ็ดอาทิตย์บันเทิงเกษาแปดคุณวิเชียรสาราลี เอาคุณสุภนา อาหารนะครับให้เป็นผู้ สูงไว้นะครับ สูงไว้
ไอ้เอาทายเป็น S N V ที่ทายเป็นท่านได้ก่อน
ใช่ก็ได้
แต่ว่าจะได้ฮะ จริงทายไว้ก็ดีนะภาพเคลื่อนไหว
ก็ผมทายอยู่เนี่ย
อ๋อ ช่วงนี้ก็มีเวลาอยู่เนาะ มาถึงบ่ายโมงก็มีสองรอบ ว่าจะใจเย็นๆนะ เราลงทุนนะ เราจะไปตลอด เดี๋ยวเราก็ มูนีเนมา เราของเราแล้ว
ช่วงแรกที่ทำโรงทานของเรา ตอนนี้ สินค้าของเราก็ออกโรงทานนะครับ ตอนนี้คุณแม่จำเนียนนะครับภารกิจ พ่อและคุณวัฒนา ภารกิจนะครับของ ผัดไทยนะครับแล้วก็น้ำชากาแฟนะครับน้ำส้มน้ำหวานนี้นะครับ และนอกจากนั้นก็มีบุญขอบคุณ คุณภาและครอบครัว พร้อมกับแม่ตุ้ยใจดีนะครับ ขนมเส้นสีนะครับขนมเส้นนะครับ น้ำนิ้วนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ แล้ว
คุณนะครับอนุญาตนะครับ เพราะว่าเป็นอาจารย์นะครับ ก็ มีหมูแดงนะครับมีหมูแดง นี่ก็ เป็นดีนะครับ แล้วก็ของ